สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA CAMRY สองจุดห้า HYBRID ปี สองพันสิบสอง คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถจัดโอน แปดพัน บาทครับ ประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงครับ หรือจะจัดรวมกับค่างวดไปเลยก็ได้นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ไปปลายๆครับ เจ็ดสิบสอง งวดหรือ หก ปี รถสวยบางเดิมถ้ามือเดียวป้ายแดงครับ ไม่มีชนครับ สีบรอนซ์นะฮะสวยๆเลยครับ มาพร้อมแม็กแต่งขอบ สิบแปด นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน AILBAG ABS จอกล้องถอยพร้อมครับ ออปชั่นจัดเต็มเลยครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะฮะ สวยสะอาดเรียบร้อยครับ ปุ่มพุชสตาร์ท เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเบาะสวยๆแล้วมีแอร์หลังพร้อม จอกล้องถอย รถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตราชพฤกษ์นะครับ นนทบุรี สนใจโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์